เนี่ยตัวนึง
สวัสดีครับวันนี้ผมมานำเสนอตัวนี้นะครับผมเป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายากสกุลสายเนาะ เป็นเอื้องสายมรกตนะครับผมเอื้องสายมรกตดอกจะออกแบบนี้เลยนะครับผมออกตามสายแบบนี้เลยนะครับผมพรั่งลงมาเลยแบบนี้ทุกช่อทุกอนูดอกสีเหลืองทองตาดำสวยแบบนี้เลยนะครับผม สายมรกตของเราตัวนี้เป็นไม้ป่าแท้หายากนะครับผมสายมรกตของเราตัวนี้เป็นไม้ป่าแท้หายากนะครับดูสิครับผมคือทุกสายนะครับผมเคยออกดอกมาแล้วคือเป็นไม้ใหญ่และปีนี้แน่นอนว่าจะต้องออกดอกแน่นอนนี่คือดอกของเขานะครับผมแต่ละสายนะครับผมเป็นเมตรเลยและยาวมากสุดได้ถึง4เมตรนะครับผม1กรัมแบบนี้นะครับผม1กรัมแบบนี้1กิโลนะครับผม1กรัมแบบนี้1กิโลนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้เลยของมีตลอดนะครับผมของมีตลอดนะครับผมของมีตลอดสวยสดแบบนี้นะครับผมกล้วยไม้ป่าเอื้องสายมรกตตัวนี้วิธีปลูกนะครับผมวิธีปลูกเราจะปลูกห้อยแบบนี้ลงมา เราจะปลูกห้อยแบบนี้ลงมานะฮะเราสามารถปลูกใส่กระถางนะครับผมเราสามารถปลูกใส่กระถาง แขวนลงมาหรือ มัดติดกับต้นไม้ใหญ่แขวนลงมาแบบนี้เลยนะครับผมแขวนลงมาแบบนี้เลยนะครับผมสายมรกตเวลาออกดอกเขาก็จะออกพรั่งพลูออกมาแบบนี้เลยนะครับผมออกมาทุกสายแบบนี้เลยตามต้นไม้ที่เราปลูกเนาะ เนี่ยครับ สายมรกตหายากครับผมไม้ป่าแท้ใกล้สูญพันธุ์เนาะตัวนี้เลยเราจัดจำหน่ายเอื้องสายมรกตนะครับผมเราจัดจำหน่ายเอื้องสายมรกตอยู่ที่ ราคาครึ่งกิโลกรัมนะครับผมครึ่งกิโลกรัมเราจัดจำหน่ายครึ่งกิโลกรัม400 บาท บวกค่าจัดส่งอีก70 บาทปลายทางเป็น470หรือใครอยากรับ1กิโลกรัมแบบกำใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมกำใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลย1กิโลกรัมเราจัดจำหน่ายอยู่ที่800 บาทค่าจัดส่งฟรี ค่าจัดส่งฟรีนะครับผม หรือโปรโมชั่นตอนนี้เลยนะครับผมโปรโมชั่นตอนนี้หรือมีตลอดเลยนะครับผมอยู่ที่3กิโลกรัม อยู่ที่3กิโลกรัม 2,000 บาทจัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม เอื้องสายมรกต กล้วยไม้ป่าแท้หายากนะครับผมพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศชอบร่มรำไร ในส่วนของวัสดุปลูกที่ใช้ปลูกเลยนะครับผมก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับ ใช้กาบมะพร้าวสับมัดโอบติดที่ต้นไม้แล้วเอาเอื้องสายมรกตเอารากแปะลงไปแล้วมัดติดผูกได้เลยหย่อนลงมาแบบนี้นะครับผมสายมรกตชอบร่มรำไรนะครับผมสายมรกตชอบร่มรำไร ชอบร่มรำไรเนาะ ใครที่สนใจ ใครที่สนใจสามารถทักแชทหรือแอดไลน์มา หรือโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 0934577611 0934577611 ของมีตลอดนะครับผมของมีตลอด หน้าหนาวนี้ออกดอกนะครับผมหน้าหนาวนี้บางปีมันก็เลยออกไปถึงตอนเดือนเมษาเลยนะครับผมสายมรกตเนาะ เป็นต้นใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลยนะครับผมใหญ่ๆยาวๆแบบนี้เลยนะครับผมจะสังเกตได้ว่าตรงนี้เคยออกดอกมานะฮะแล้วปีนี้เขาทิ้งใบเสร็จเขาก็จะต้องออกดอกต่อนะครับผมมันก็จะมีตุ่มดอกตรงนี้ของเขาอยู่เนาะจะสังเกตได้เลยนะครับผม สายมรกต1กิโลกรัม800 บาทจัดส่งฟรี 3 กิโลกรัม 2,000 บาทจัดส่งฟรี ราคาโปรโมชั่นนะครับผม สนใจทักแชทแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ 0959418988 0959418988 0934577611 0934577611 หรือใครสนใจกล้วยไม้ต่างๆ นานาพันธุ์ เป็นกล้วยไม้ป่าหายากนะครับผมอย่างเงี้ย เข้าไปกดติดตามได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตร ที่เพจบาบูสินค้าเกษตรนะครับผมงานกอใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เรามีให้ชมให้เลือกเราจัดส่งนะครับผมจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับผมทั้งไม้ฟาร์มและไม้ป่าหายากแบบนี้ สนใจทักแชทเข้ามาได้เลยที่เพจบาบูสินค้าเกษตร หรือโทรมา 0959418988 0934577611 เอื้องสายมรกตเอื้องสายมรกต